สวัสดีครับพี่น้องปองปายที่รักและคิดถึงทุกคู่ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานเช่นเคยเด้อพี่น้องครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่ตุยมีเมนู ลาบไก่สูตรทำขายมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าขั้นตอนในการเฮ็ดการทำแบบใดบ้างเนาะพี่น้องครับผมมาพี่น้องครับผม นี่พี่น้องก่อนอื่น พ่อใหญ่ตุยได้ล้วนได้ลาบเรียบร้อยสับไข่ไก่เรียบร้อยล้วนเนาะพี่น้องครับผมนี่ล้วนมาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับผมสุกเฮ็ดสุกแล้วง่ายๆพี่น้องครับผมแล้วก็มีนี่พี่น้อง เครื่องในพี่น้องครับผม มีมีเลือดพี่น้องครับผมใส่เลือดสองก้อนแล้วก็ใส่เนาะพี่น้องครับผมใส่ไก่เฮา ใส่แล้วก็เป็นเครื่องในเนาะเป็นกึ๋นหรือว่าตับ นี่แหละครับผมร่วมร่วมผักร่วมซึ่งพ่อใหญ่ตุยได้ต้มเรียบร้อยต้มสุกมาแล้วเด้อพี่น้องครับผม มาขั้นตอนต่อไปพี่น้องครับผมเวลาเฮาต้มเฮาสิใส่นี่เนาะพี่น้องต้มเครื่องในเฮาสิใส่ตะไคร้หรือว่าใบมะกรูดด้วยเพื่อดับกลิ่นคาวเนาะพี่น้องครับผมมาพี่น้องที่นี่ เฮาสิทำการเอานี่มาหั่นหั่นหรือว่าซอยเนาะเอาเครื่องในเขามาซอยมาอย่างเรียบร้อยเลยเฮ็ดง่ายๆพี่น้องครับผม มาลงมือกันเลยพี่น้องครับผม ก่อนอื่นเฮาหั่น นี่พี่น้องครับผมเลือด นี่พี่น้องหั่นง่ายๆพี่น้องครับผมเอาแบบนี้เลย ง่ายๆง่ายๆสไตล์พ่อใหญ่ตุยลุยอีสานเหมือนเดิมครับผมนี่พี่น้องครับผม เฮาหั่นจังซี่เฮาก็เอามาลงนี้ ลงใส่รวมกันเลยพี่น้องครับผมเพราะว่าพ่อใหญ่ตุยทำสุกมาแล้วพี่น้อง สุกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้พ่อใหญ่ตุย สูตรทำกินทำขายพี่น้องครับผมเกียดกินน้ำเราก็ขายพร้อมเนาะพี่น้องครับผม พอพ่อใหญ่ตุยเห็นแล้วพ่อใหญ่ตุยก็สิได้เอาออกไปขายเด้อพี่น้องครับผมเอาออกไปขายที่ตลาดนัดที่เดิมเนาะพี่น้องครับผมตอนเย็นๆนั่นพี่น้องครับผมง่ายๆพี่น้องครับผมหั่นเฮาสิหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ อันนี้คือเลือดพี่น้องครับผมเลือดเขาแล้วเฮาก็สิมาหั่นหั่นพวกเครื่องในหมู่นี่เรียบร้อยรวมกันแล้วเด้อพี่น้องครับผม นี่ใส่พี่น้องใส่เฮาก็สิมาสับเป็นท่อนๆท่อนๆ ประมาณนี้พี่น้องครับผม อันนี้ใส่ไก่เนาะพี่น้องครับผมลาบไก่สูตรทำกินทำขายเด้อพี่น้องครับผม นี่พี่น้องลองก็ไปเฮ็ดกินนี่เฮ็ดทานเบิ่งเด้อเมนูนี่แซ่บอยู่ดิพี่น้องครับผมเฮ็ดบ่ยากบ่ซ่าเฮ็ดง่ายๆพี่น้องครับผมเป็นไก่บ้านเด้ ไก่บ้านตอนคั่วตอนนั่นพ่อใหญ่ตุ๋ยบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องครับผมเพื่อพ่อใหญ่ตุ๋ยย่านคลิปยาวเกินไปล่วงล่วง ย้อนลัดตัดตอนเอาเนาะพี่น้องครับผม นี่หั่นเลย นี่เป็นไส้ครับผม ไก่บ้านพี่น้องครับผมลาบแซ่บบ่มีพลาดพี่น้องครับผมตอนลาบนี่แซ่บ ไก่บ้าน นี่เด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ๋ยขอตัวหั่นให้เขาให้เรียบร้อยก่อนเขาจังมาเบิ่งขั้นตอนในการลาบอีกเที่ยหนึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องครับผมหลังจากที่พ่อใหญ่ตุ๋ยได้หั่นเครื่องใน หั่นเครื่องในเครื่องหยังเรียบร้อยรวมๆกันแล้วพี่น้องครับผมก็ที่มา มาค้นใส่กันเด้บัดนี้ ทรงทรงทรงให้เข้ากันเนาะพี่น้องครับผม ทรงให้เข้ากัน ที่นี่เฮาสิได้มาเบิ่งเครื่องลาบเนาะพี่น้องครับผมว่ามีอะไรบ้างนี่พี่น้องครับผม นี่ก่อนอื่นเฮามาเบิ่งหอมก่อนเนาะ มีผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอม ใบมะกรูดพี่น้องขาดขาดบ่ได้ใบมะกรูดพี่น้องครับผมลาบไก่เนาะพี่น้องครับผมผักก็สิมีประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็มาดูเครื่องพี่น้องครับผม รสดีหน่อยนึง เกลือ แล้วก็ พริกป่นพี่น้องครับผม ที่ขาดบ่ได้คือนี่เด้อพี่น้องครับผมข้าวคั่วหอมๆพี่น้องข้าวคั่วหอมๆแล้วก็มีอันนี้พ่อใหญ่ตุ๋ยเอามาดับกลิ่นคาวพี่น้องครับผมเป็นกระเทียมเจียวพี่น้องหอมๆเวลาเฮาลาบนี่รับรองสูตรนี้ลูกค้าติดใจพี่น้องครับผมแล้วก็มีน้ำปลา น้ำบักนาวพี่น้องครับน้ำมะนาวพ่อใหญ่ตุ๋ยคั้นสดเรียบร้อยพี่น้องครับผมแล้วก็มีแป้งนัวน้อยหนึ่งพี่น้องครับผม มาพี่น้องครับผมเฮามาหั่นผักกันเลยก่อนอ่าขั้นสิมาพัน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 แบบนี้ละ ม้วนม้วนม้วนประมาณนี้พี่น้องครับผม จัดการหั่นได้เลยหั่นฝอยๆครับ ลาบไก่อีสานพี่น้องครับผมลาบไก่อีสานก็สิประมาณนี้พี่น้องครับผมรับรองครับผม ทำง่ายอร่อยด้วยพี่น้องครับผมแซ่บ เอาไปทดลองเฮ็ดนะเฮ็ดเบิ่งพี่น้องครับผมทำตามเบิ่ง พอเฮาหั่นเป็นแบบนี้แล้วเฮาก็สิได้มา แบบนี้เลยพี่น้องครับผม สับให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆพี่น้องครับผม นี่ ง่ายๆพี่น้องครับผม ง่ายๆเราก็ใส่ นี้ไว้เลย เป็นต้นหอมพี่น้องครับผมต้นหอมเหลือพ่อใหญ่ตุ๋ยขอตัวหั่นต้นหอมแป๊บหนึ่งกะว่าแล้วๆเขาจังสิมาส่งกันเนาะพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับผมหลังจากพ่อใหญ่ตุ๋ยได้หั่นหอมหั่นหยังเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เขาสิมา ขั้นขั้นตอนต่อไปส่งพี่น้องครับผมเอาเครื่องเข้ามาส่งกันเนาะพี่น้องครับผม อันดับแรกพี่น้องครับผมนี่ พระเอกในงานครับผมหอมหอม เขาจะดับกลิ่นคาวได้ดีเลยพี่น้องครับผมใส่หน่อยหนึ่ง ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เกลือพี่น้องขาดบ่ได้พี่น้องครับผมทำอาหารทุกครั้งก็อย่าลืมเกลือพี่น้องเพราะว่าเขาเป็น ถ้าหากขาดเกลือแล้วสิบ่มีตัวดึงรสชาติตั้งของต่างๆออกมาเนาะพี่น้องครับผมเราใส่ไปหน่อยหนึ่งเพื่อเพื่อเฮาสิชิมเนาะพี่น้องครับผม ตามมาด้วยรสดีพี่น้องครับผมรสดี ประมาณนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮาก็ได้สิได้ชิมอีกเทื่อหนึ่ง นี่ขาดไม่ได้ ข้าวคั่วพี่น้องครับผมข้าวคั่วหอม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 อันนี้พ่อใหญ่ตุ๋ยใส่ข้าวคั่วคั่วเองเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วคั่วเองคั่วแล้วแล้วเฮาเอาคั่วใส่พร้อมกับใบมะกรูดพี่น้องเขาจะได้มีกลิ่นหอมมากๆเลย ตามมาด้วยพริกป่นพี่น้องครับผมพริกป่นเด้อ โอ้ลมว่อยๆดิพี่น้องถึงเฮ็ดถึงระวังยาพี่น้องครับผมลมหัวลมหนาว เข้าฤดูหนาวเพราะว่าพ่อใหญ่ตุ๋ยมาทำการถ่ายทำอยู่เถียงนาน้อยพี่น้องครับผมเถียงนาน้อยที่เดิมเนาะเถียงนาน้อยที่เดิมเฮาใส่พริกป่นประมาณนี้แล้วพี่น้องครับผม ที่ขาดไม่ได้พี่น้องครับผมแป้งนัวพี่น้องแป้งนัวถ้าหากพี่น้องมักก็ใส่ผมบ่มักบ่ต้องใส่เด้อพี่น้องครับผม แป้งนัวพี่น้องครับผม แล้วตามมาด้วยน้ำปลาครับผม เครื่องลาบก็บ่มีหยังสลับซับซ้อนพี่น้องครับผมเครื่องลาบง่ายๆง่ายๆครับผมสไตล์บ้านๆเฮาธรรมดาเนาะพี่น้องครับผม น้ำมะนาวเนาะ พี่น้องเอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะเปรี้ยว เปรี้ยวเกินไปเนาะ ส่งส่งโคเล่โคเล่วะเนี่ยพี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยพี่น้องครับผมเตะจมูกเลยโอ้โห คนไปเรื่อยๆกะว่าให้เขาเข้ากันเนาะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆกะว่าให้เขาเข้ากันโอ้หอมหอมพี่น้องครับผมหอมรับรองสูตรนี้หอมอีหลีเนาะพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุ๋ยใส่ใส่สูตรกระเทียมเจียวเข้ามารวมเนาะเขาเขาจะดับกลิ่นคาวได้ดีมากเนาะพี่น้องครับผม ดับกลิ่นคาวได้ดีมาก พี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ๋ยขอขออนุญาตซิมก่อนเด้อพี่น้องครับผม ซิมแป๊บหนึ่ง อือหือ เดี๋ยว จางหน่อยนึงใส่น้ำปลา น้ำมะนาวหน่อยนึง เป๊ะพี่น้องที่นี่ลงตัวเลยพี่น้องครับผมบ่ต้องชิมอีกทีนี้ คนหน่อยหนึ่งพอเขาเข้ากันพี่น้องครับผมนี่ ผัก ผักที่พ่อใหญ่ตุ๋ยหั่นไว้แล้วพี่น้องครับผมต้นต้นหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยใบมะกรูดนี่พี่น้องครับผม ใบมะกรูดหั่นฝอยลงข้างล่าง โอเคใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องครับผม เพราะว่าผักต้นหอมเยอะ นี่พี่น้องครับผมที่พ่อใหญ่ตุ๋ยเฮ็ดขายเฮ็ดกินเฮ็ดขายอยู่ซุมื้อก็ประมาณนี้พี่น้องครับผมกินน้ำขายน้ำเนาะพี่น้องครับผมนี่ นี่พี่น้องครับผม สำหรับเมนูนี้ นี่เด้อพี่น้องครับผมบ่ยากพี่น้องครับผมเมนูนี้ก็บ่ยากบ่ซ่าก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องครับผมสำหรับเมนูนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับผม นี่พ่อใหญ่ตุ๋ยให้ชื่อว่าลาบไก่บ้านพี่น้องครับผมสูตรทำกินทำขายเด้อพี่น้องครับผมลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเฮ็ดทานเบิ่งเด้อพี่น้องครับผมสูตรพ่อใหญ่ตุ๋ยลุยอีสานพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ตุ๋ยลาพี่ลาน้องไปก่อน ไว้คลิปหน้าจังพ้อกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปถัดไปใหม่ๆเด้อพี่น้องครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้พ่อใหญ่ตุ๋ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ